Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนป .หก ทุกๆคนนะครับเข้า
Now the ground is white,
สู่คณิตศาสตร์สบายๆสไตล์ครูเดชนะครับ
go it while you're young.
วันนี้เป็นอีพี
Take the girls tonight,
ของสัปดาห์ที่สี่นะครับ
sing a sleighing song.
เป็น อีพี
Get a bobtail bay,
ที่แปด ของ
two fuzzy for its speed,
ภาคเรียนที่สองแล้วนะลูก แล้วก็เป็นสัปดาห์สุดท้ายของปี
and hitch him to an open
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีหน้าหวังว่าเราเนี่ยจะได้มาเรียนกันแบบออนไซต์นะครับ มาเรียนกันในห้องเรียนผ่านมาแล้ววันที่ ยี่สิบห้า Very the Christmas นะครับ แล้วก็สัปดาห์นี้วันศุกร์นี้ศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด ก็เป็นวันสิ้นปี วันเสาร์นี้ก็ Happy New Year นะครับ สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไว้เลย สำหรับในวันนี้ สำหรับในวันนี้ก็จะขึ้นเรื่องการแก้ปัญหาโจทย์ทศนิยมนะครับ ซึ่งมีขั้นตอนอยู่ สอง ขั้นตอนด้วยกันนะลูก วัตถุประสงค์ วัตถุประสงค์ของครั้งนี้เนี่ยครูมีวัตถุประสงค์คืออยากให้นักเรียนนะครับ ให้นักเรียนเนี่ยสามารถวิเคราะห์โจทย์ปัญหาหาคำตอบ แล้วก็แสดงวิธีทำพร้อมกับสามารถตรวจสอบคำตอบคร่าวๆได้นะครับ เวลาเราดูโจทย์ปัญหาสิ่งที่สำคัญที่สุดคือนักเรียนต้องอ่านโจทย์แล้วเข้าใจ เข้าใจอะไรบ้างเข้าใจสองส่วนลูก คือเข้าใจว่าโจทย์เขาต้องการหรือถามอะไร และอย่างที่สองคือโจทย์เขาบอกอะไรนักเรียนมา ตัวอย่างเช่น ต้นกล้าออมเงิน วันละยี่สิบสองจุดห้าศูนย์ บาท จากนั้นต้นกล้านำเงินไปซื้อชุดกีฬา ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เหลือเงิน เจ็ดสิบหก บาท ต้นกล้าออมเงินทั้งหมดกี่วัน ความหมายของโจทย์คือต้นกล้าเนี่ยเขาออมเงินนะ วันละสองร้อยเอาตัวตียี่สิบสองจุดห้าบาท อ่า ยี่สิบสองบาทห้าสิบสตางค์ ออมแล้วปรากฏว่าเขาสามารถเอาไปซื้อชุดกีฬาได้ห้าร้อยเก้าสิบเก้า แล้วยังเหลือเงินอีกเจ็ดร้อย เจ็ดสิบหกบาท ถูกไหมลูก เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่โจทย์บอกมา สิ่งที่โจทย์ถามก็คือแล้วต้นกล้าเนี่ยเขาใช้เวลาในการออมเงินทั้งหมดกี่วันด้วยกัน เพราะฉะนั้นเรามาดูครับ สิ่งแรกนักเรียนจะต้องหาได้ก่อนว่าสิ่งที่โจทย์เขาถามคืออะไร สิ่งที่โจทย์ที่ถามนะครับ จะเป็นประโยคสุดท้ายลูก คือส่วนนี้ อันนี้คือสิ่งที่โจทย์ถาม ก็คือต้นกล้าเนี่ยเขาใช้เวลาออมเงินทั้งหมดกี่วัน ส่วนที่เหลือนี้ที่ครูขีดด้วยสีน้ำเงินนี้ลูก คือสิ่งที่โจทย์บอกมา เขาบอกอะไรมา เขาบอกมาว่าต้นกล้าเนี่ยออมเงินวันละ ยี่สิบสองบาท จุดห้าศูนย์บาท หรือ ยี่สิบสองจุดห้าศูนย์ บาท ออมเสร็จก็เอาไปซื้อชุดกีฬา ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วเหลือเงิน เจ็ดสิบหก บาท นี่คือสิ่งที่โจทย์บอกมา บอกวันว่าออมวันละเท่าไหร่ และบอกว่าได้เท่าไหร่ และเอาไปซื้ออะไรแล้วเหลืออะไรบ้าง เพราะฉะนั้นเรามาคิด เวลาเราคิด เราคิดก่อนว่าต้นกล้าเนี่ยเขาออมเงินได้เท่าไหร่ก่อน เขาออมเงินได้เท่าไหร่ เขาออมเงินได้เท่ากับ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บวกกับที่เหลือลูก ก็คือบวกกับ ห้าร้อยห้าสิบเก้า บวกกับ เจ็ดสิบหก บาท นี่คือเงินที่ต้นกล้าเขาออมได้ เจ็ดสิบหก บาท คือเหลือลูก ส่วน ห้าร้อยเก้าสิบเก้า คืออะไร คือสิ่งที่ต้นกล้าเขาเอาไปซื้อชุดกีฬา เพราะฉะนั้นเขาออมเงินได้ทั้งหมดก็คือเอาจำนวนสองจำนวนนี้มาบวกกัน เก้า บวก หก ได้หนึ่ง ได้สิบห้า ตัวตี ได้สิบห้า ทดหนึ่ง หนึ่งบวกเก้าได้สิบ บวกเจ็ดเป็นสิบเจ็ด ทดอีกหนึ่ง หนึ่งบวกห้าได้หก เพราะนั้นออมได้ หกร้อยเจ็ดสิบห้า บาท เมื่อเรารู้แล้วว่าต้นกล้าเนี่ยออมได้เงินทั้งหมดคือ หกร้อยเจ็ดสิบห้า บาท แต่ต้นกล้าเนี่ยเขาออมวันละ ยี่สิบสองจุดห้าศูนย์ บาท เขาอยากรู้ว่าได้กี่วัน แสดงว่าเอามาหารกันลูก อ่า ก็จะต้องเอามาหารเพื่อให้ได้รู้จำนวนวันว่าสรุปแล้วต้นกล้าเนี่ยเขาอ่าน เขาออมออมนะไม่ใช่อ่าน เขาออมได้ทั้งหมดกี่วัน เพราะฉะนั้นประโยคของเราก็จะได้ว่าเราบวกกันก่อน เอา ห้าร้อยห้าสิบเก้า บวก เจ็ดสิบหก ก่อน บวกเสร็จเราบวกกันแล้วได้ หกร้อย เท่าไหร่เมื่อกี้ เจ็ดสิบห้า แล้วเอาไปหารต่อด้วย ยี่สิบสองจุดห้า ก็จะได้คำตอบออกมา เราได้ประโยคสัญลักษณ์เสร็จ เรามาคิดเมื่อกี้เราคิดแล้วในวงเล็บนี้เราได้หกร้อย เจ็ดสิบห้าบาท หารด้วย ยี่สิบสองจุดห้าศูนย์ เพราะนั้นเราก็มาตั้งหารลูกเพราะนั้นตั้งหารสามารถใช้ได้สองวิธีเช่นวิธีแรก ข้อนี้ครูเลือกใช้วิธีการทำเป็นเศษส่วน ทศนิยมสองตำแหน่ง ส่วนสิบส่วน ร้อยจากนั้นสลับ อ่าใช่ไหมลูกจากนั้นตัดทอนอะไรตัดได้ตัดศูนย์ตัดศูนย์ ห้า ห้าห้าสองสิบห้าสี่ ห้าห้ายี่สิบห้าตัดได้อีกห้า หนึ่ง สามห้าได้เก้า ตัดได้อีกได้แม่สามสาม สามสี่สิบสอง สามห้าสิบห้าตัดได้อีกสามหนึ่งสามได้ สิบห้าอ่าเพราะฉะนั้นก็จะตัดแล้วสุดท้ายก็จะเหลือแค่ สิบห้าเห็นไหมลูกกับสองเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือเอาสิบห้ากับสองมาคูณกันนะครับแล้วก็ส่วนด้วยหนึ่ง สิบห้า สอง สามสิบเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบสามสิบวัน นี่คือคิดเวลาเราไปทำหรือไปตอบในแบบฝึกหัดเราจะมีวิธีการตอบแบบนี้ครับลูก ขั้นตอนแรกเราตอบเราเขียนประโยคสัญลักษณ์ก่อนอย่าลืมนะลูกต้องเขียนประโยคสัญลักษณ์ก่อนอันนี้ครูตกประโยคสัญลักษณ์ไปจากนั้นเราเขียนสิ่งที่โจทย์บอกมาทุกตัวเลย นะครับบอกมาว่าออมวันละ ยี่สิบสองจุดห้า เอาไปซื้อชุดกีฬา ห้าร้อยเก้าสิบเก้า เหลือ เจ็ดสิบหกอ่าแล้วก็ออมเงินก่อนนะครับแล้วจากนั้นเอามาหารหารเสร็จเอามาตอบนะครับก็จะได้คำตอบนี่คือเวลาไปเขียนแสดงวิธีทำที่ผ่านมาคือวิธีคิดแต่วิธีทำต้องเพิ่มไปอย่างนั้นนะครับก็คือประโยคสัญลักษณ์ นะครับ ก็คือ ห้าเก้าเก้าบวกเจ็ดหก หารด้วย ยี่สิบสองจุดห้าศูนย์ เท่ากับสี่เหลี่ยมโอเคนะเรามาดูตัวอย่างถัดไปลูกตัวอย่างถัดไปลุงจิต ครูจะใช้ชื่อลุงอื่นนะแต่เกรงใจ <laughs> ลุงจิตซื้อน้ำมันเบนซินวันละยี่สิบห้ากิโล วันนี้จ่ายเงินไป แปดร้อยสี่สิบเอ็ดจุดห้า บาท วันนี้จ่ายเงิน เมื่อวานนะวันเมื่อไม่ใช่วันนี้เมื่อวานเนี่ยจ่ายเงินไป แปดร้อยสี่สิบเอ็ดจุดห้า บาทวันนี้จ่ายเงินไป แปดร้อยห้าสิบสี่ บาทวันนี้จ่ายน้ำมันเบนซิน แพงกว่าเมื่อวานกี่ลิตร วันนี้นะน้ำมันเบนซินแพงกว่าเมื่อวาน ลิตรละเท่าไหร่ ทันไหมลูก คือหมายความว่าความหมายก็คือลุงจิตเนี่ยเขาเติมน้ำมันนะทุกวันเลยวันละยี่สิบห้าลิตร วันเมื่อวานจ่ายไป แปดร้อยสี่สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ บาท วันนี้จ่ายไป แปดร้อยห้าสิบสี่ บาท อยากรู้ว่าไอ้น้ำมันเบนซินวันนี้แพงกว่าเมื่อวานเนี่ยลิตรละเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นข้อนี้ต้องเอามาหาร หารเสร็จ แพงกว่าต้องเอามา ลบนะลูก หารเสร็จแล้วค่อยเอามา ลบ เพราะนั้นนี่คือ step แรกอ่านโจทย์แล้วท่องเข้าใจโจทย์ก่อน ก่อนที่จะไปรู้ว่ามันบวกลบคูณหารกันหนึ่งคุณต้องรู้ก่อนว่าโจทย์เขาถามอะไร สิ่งที่โจทย์เขาถามเขาถามว่าวันนี้เนี่ยน้ำมันเนี่ยแพงกว่าเมื่อวานเท่าไหร่ เราเห็นคำว่าแพงกว่าแสดงว่าต้องเอามาลบลูกจำไว้เลย อ่าจากนั้นสิ่งที่โจทย์บอกมาบอกมาว่าวันละยี่สิบห้าลิตรนะ เมื่อวานเนี่ยจ่ายไป แปดร้อยสี่สิบเอ็ดจุดห้า บาท วันนี้จ่ายไป แปดร้อยห้าสิบสี่ บาท อ่าแสดงว่าวันนี้ เท่าไหร่ แพงกว่าถูกไหมลูกแพงกว่าโอเคเพราะนั้นเรามาเขียนวิธีทำหรือมาหาประโยคสัญลักษณ์กัน เพราะนั้นก่อนอื่นเรามาดูก่อนเขาถามว่าวันนี้เนี่ยแพงกว่าเท่าไหร่เพราะนั้นแพงกว่าเท่าไหร่เราเอามาลบกันครับ วันนี้เราจ่ายไปแปดร้อยห้าสิบสี่ เมื่อวานจ่ายไป แปดร้อยสี่สิบเอ็ดจุดห้า บาทเพราะนั้นวันนี้แพงกว่าแพงเสร็จเราก็มาอยากรู้ว่าแพงกว่าไปวันละ ลิตรละเท่าไหร่ก็เอามา หารต่อนะครับเพราะนั้นเนี่ยเอามาหารหารด้วยอะไรหารด้วยจำนวนลิตรที่เขาใส่ลูกคือยี่สิบห้าลิตร ลักษณะ สิ่งที่ได้ก็จะได้ลักษณะเป็นแบบนี้ลูกลบกันแล้วก็หารอันนี้แหละครับที่เขาเรียกว่าประโยคสัญลักษณ์ลบเสร็จ เอามาหารต่อเพราะเราอยากรู้ว่าแพงกว่าไปลิตรละเท่าไหร่ รู้แล้วว่าแพงกว่าเอามาลบ แต่เขาอยากรู้แค่ลิตรเดียวเขาบอกมายี่สิบห้าลิตรก็เลยต้องเอายี่สิบห้ามาหารกลายเป็นประโยคสัญลักษณ์เพราะฉะนั้นคิดก่อนโดยการเอามาลบครับ ลบกันนะครับลบกันก่อนลบก็คือเอาแปดร้อย ห้าสิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ ลบกับ แปดสี่หนึ่งจุดห้าศูนย์ ศูนย์ลบไม่ได้ศูนย์ลบศูนย์เหลือศูนย์ ศูนย์ลบไม่ได้ยืมมากลายเป็นสามนะครับเป็นสามนะตรงนี้กลายเป็นสิบอ่าได้ห้า สามลบจุดถึงจุดใส่จุดนะครับสามลบหนึ่งเหลือสอง ห้าลบสี่เหลือหนึ่ง แปดลบแปดเหลือศูนย์เพราะนั้นได้ แปด ได้เท่าไหร่ได้สิบ สองจุดห้าศูนย์ จากนั้นเอา สิบสองจุดห้าศูนย์ นี้ไปหารต่อ เอาอะไรมาหาร เอา ยี่สิบห้า มาหารลูก เมื่อเราได้ สิบสองจุดห้าศูนย์ เราก็ตั้ง สิบสอง จุดห้าศูนย์ หารด้วย ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า หาร สิบสอง ไม่ได้ใส่ศูนย์ ใส่จุดด้วยนะครับ ยี่สิบห้า ไปหาร หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ได้ ห้าลูกได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ลบกันเหลือ ศูนย์ ดึงศูนย์ลงมา ยี่สิบห้า หารศูนย์ได้ ศูนย์ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบ ศูนย์จุดห้าศูนย์ บาทต่อลิตร นี่คือเราได้คำตอบแล้วนะ นะครับ ตรงไหมอ่า เห็นไหม ตรงเลย เมื่อเราได้คำตอบ เราก็เอาคำตอบเนี่ยครับ ตั้งไว้แล้วมาแสดงวิธีทำให้ชาวบ้านชาวเมืองเขาเห็นกัน ตอบแล้วนะครับ เมื่อเราได้คำตอบแล้ว เราก็เอามาแสดงวิธีทำ วิธีทำเริ่มแรกเราเริ่มด้วยอย่าลืมนะลูก เริ่มด้วยประโยคสัญลักษณ์ ประโยคสัญลักษณ์ เหมือนข้อนี้ประโยคสัญลักษณ์ก็คือ แปดร้อยห้าสิบสี่ ลบ แปดร้อยสี่สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ หารด้วย ยี่สิบห้า เท่ากับสี่เหลี่ยม เมื่อเราเริ่มด้วยประโยคสัญลักษณ์เสร็จ เรามาเขียนวิธีทำ วิธีทำอันแรกเขียนเลย สิ่งที่โจทย์บอกมาเท่าไหร่เขียนมาก่อน สิ่งที่โจทย์บอกมาอันแรกคือ เขาเนี่ยหรือลุงจิตซื้อน้ำมันเบนซินวันละ ยี่สิบห้า ลิตร เมื่อวานจ่ายไป แปดร้อยสี่สิบเอ็ดจุดห้า บาท วันนี้จ่ายไป แปดร้อยห้าสิบสี่ บาท เมื่อเขียนสิ่งที่โจทย์บอกมาเสร็จเรียบร้อย เรามาเขียนอันวิธีคิดหรือ ขั้นตอนที่เราคิด ขั้นตอนที่เราคิดอันแรกเราเอามาลบกันก่อน วันนี้จ่ายน้ำมัน จ่ายค่าน้ำมันเนี่ยมากกว่าเมื่อวาน ห้าร้อยแปดสิบสี่ ลบ แปด โทษที แปดร้อยห้าสิบสี่ ลบ แปดร้อยสี่สิบเอ็ดจุดห้า ก็คือได้ สิบสองจุดห้า นี่คือที่แพงกว่า โจทย์ถามต่อแล้วแล้วแล้วแพงกว่าเนี่ย ลิตรละเท่าไหร่ เราก็สรุปเลย ดังนั้นราคาน้ำมันเบนซินแพงกว่าเมื่อวานลิตรละเอา สิบสองจุดห้า มาหารด้วย ยี่สิบห้า ซึ่งเราได้คำตอบแล้วคือ ศูนย์จุดห้า บาท โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบ ศูนย์จุดห้า บาท นี่คือตัวอย่าง นะลูก สรุป เดี๋ยวครูจะสรุปให้ฟังว่าเวลาเราทำโจทย์ปัญหาเนี่ยเรามีขั้นตอนในการทำอย่างไรบ้าง เพราะฉะนั้นสรุปบทเรียนของการหาโจทย์ปัญหานะครับหรือการคิดโจทย์ปัญหาเนี่ยมีวิธีการนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดคือนักเรียนต้องอ่านโจทย์ อ่านโจทย์ก่อนนะอ่านโจทย์ให้ถูกก่อน แล้วรู้ว่าโจทย์เนี่ยถามอะไร บอกอะไร แล้วรู้ว่าจะต้องเอามาบวกลบคูณหรือหารกัน ถ้าสรุปเป็นขั้นตอนสรุปได้ดังนี้ลูก ถ้าเราสรุปขั้นตอนอย่างแรกคือการแก้โจทย์ปัญหาเนี่ยอย่างแรกนักเรียนจะต้องทำความเข้าใจกับโจทย์นั้นก่อนว่าโจทย์ก็ถามอะไร โจทย์ก็บอกอะไรแล้วมีวิธีคิดอย่างไร จากนั้นมาวางแผนวางแผนว่าจะต้องบวก ต้องลบต้องคูณหรือต้องหาร จากนั้นวางแผนเสร็จก็ดำเนินการทำแผนก็คือ บวกก่อนเลยหรือลบก่อนเลยแล้วจากนั้นค่อยมาคูณค่อยมาหารก็ค่อยว่ากันแล้วสุดท้ายก็ลองตรวจคำตอบดูถ้าตรวจคำตอบแล้วคำตอบนั้นถูกต้องก็โอเคสิ่งนั้นก็ถูกต้อง ต่อไปภาระงาน ภาระงานภาระงานในวันนี้นะครับเป็นหนังสือนะครับทำในหนังสือแบบหัดคณิตศาสตร์ป หก เล่มหนึ่งนะลูกเนื่องจากเป็นสัปดาห์สุดท้ายของปีหกสี่นะลูกก็ครูเนี่ยจะลดภาระงานวันนี้เนี่ยให้นักเรียนทำแค่สองหน้าด้วยกัน สองหน้าสี่ข้อแล้วครูทำให้ดูอีกสองข้อเหลือแค่สองข้อนะครับนักเรียนไปหยิบหนังสือแบบหัดคณิตศาสตร์นะลูกแล้วเปิดไปที่หน้าหนึ่งร้อยสี่กับหนึ่งร้อยห้าเล่มหนึ่งอยู่อีกนะลูกหนึ่งร้อยสี่กับหนึ่งร้อยห้าแบบฝึกหัดที่ สามจุดเจ็ด ครูจะทำให้ดูข้อที่หนึ่งกับข้อที่สี่เพราะนั้นนักเรียนเนี่ยจะต้องไปทำเองในช่วงนี้นะลูกคือข้อที่สองและข้อที่สามถ้านักเรียนถ้านักเรียนนะถ้านักเรียนไปหยิบแบบหัดมาแล้วพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับว่าแต่ละข้อแต่ละหน้าในแบบหัดที่ สามจุดเจ็ด นี้จะมีวิธีการคิดอย่างไรบ้างถ้าพร้อมกันแล้วไปดูกันเลย เรามาดูหน้าแรกนะครับหน้าหนึ่งร้อยสี่ ครูยกตัวอย่างให้หนึ่งข้อนะลูกแล้วก็ให้นักเรียนไปทำหนึ่งข้อครูยกตัวอย่างให้ข้อที่หนึ่งแล้วก็นักเรียนทำข้อสองนะลูก เขาบอกข้อที่หนึ่งกลุ่มประมง พื้นบ้านผลิตน้ำปลาได้หนึ่งร้อยห้าสิบลิตร แบ่งใส่ขวดขวดละ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ลิตรได้กี่ขวด สิ่งที่โจทย์ถามคือเขาอยากรู้ว่าได้ทั้งหมดกี่ขวดลูกเพราะฉะนั้น เขาผลิตได้หนึ่งร้อยห้าสิบแล้วเอามาแบ่งใส่ขวดแบ่งใส่ขวดแสดงว่าเอามาหารกันเพราะฉะนั้นประโยคสัญลักษณ์ของข้อนี้ก็คือหนึ่งร้ ร้อยห้าสิบหาร ศูนย์จุดเจ็ดห้า เท่ากับสี่เหลี่ยม เมื่อเราได้ประโยคสัญลักษณ์เรามาเขียนวิธีทำบรรทัดแรกก่อน สิ่งที่โจทย์บอกกันแรกครับ กลุ่มประมงพื้นบ้านผลิตน้ำปลาได้หนึ่งร้อยห้าสิบลิตร บรรทัดต่อมาบรรทัดที่สามเขียนสิ่งที่โจทย์บอกอย่างที่สองคือขวดละแบ่งนะแบ่งขวดละ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ลิตร บรรทัดที่สามข้อนี้มีแค่สองขั้นตอนเอามีแค่ขั้นตอนเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบรรทัดที่สามเราก็ตอบเลยว่าได้ได้กี่ขวดได้หนึ่งร้อยห้าสิบหารด้วย ศูนย์จุดเจ็ดห้า นักเรียนไปตั้งหารด้านนอกนะครับจะใช้วิธีไหนตั้งหารออกมาก็จะได้คำตอบว่าเมื่อหารกันเสร็จก็จะได้ สองร้อยขวด หนึ่งร้อยห้าสิบหาร ศูนย์จุดเจ็ดห้า ก็จะได้สองร้อยขวดจากนั้นบรรทัดสุดท้ายก็คือตอบครับ ตอบสองร้อยเพราะฉะนั้นถ้าสมมติมีขั้นตอนเดียวเหมือนข้อสองเนี่ยจำนวนบรรทัดก็เท่ากับของครูเลยนะครับต่อไปเรามาดูหน้าถัดไปหน้าหนึ่งร้อยห้า หน้าหนึ่งร้อยห้าครูยกตัวอย่างข้อที่ดูยากขึ้นนิดหนึ่งนะครับยากขึ้นคือข้อที่สี่นะลูกข้อที่สี่ข้อที่สามนี่ไม่ยาก มีตัวเลขสองตัวใช่ไหมแสดงว่าขั้นตอนเดียวเหมือนกันนะครับขั้นตอนเดียวเหมือนกันแต่ข้อสี่ข้อสี่นี้คือสองขั้นตอนนะครับครูยกตัวอย่างให้แล้วนักเรียนก็จะต้องลอกลงไปในแบบหัดด้วยนะในแบบฝึกหัดของนักเรียนย้ำเลยจะต้องจะต้องอะไรจะต้องมีคำตอบหรือวิธีคิดและการเขียนขั้นตอนการคิดเนี่ยครบทั้งสี่ข้อ ครูทำให้ดูสองข้อนักเรียนเขียนตามครูไปเลยคือข้อหนึ่งกับข้อสี่ส่วนข้อสองข้อสามนักเรียนไปเขียนเอง โอเคนะครับนั้นเรามาดูข้อสี่ข้อสี่เนี่ยสรุปใจความก็คือมีหอพักอยู่แห่งหนึ่ง เขาคิดนะครับน้ำประปาผู้เช่าคนนี้ก็คือ สินใจ สินใจไปเช่าในเดือนมิถุนาเนี่ยเขาคิด ค่าน้ำเนี่ยลูกบาศก์เม็ดละ ยี่สิบจุดห้า บาท แล้วขอคิดค่าบริการอีกยี่สิบบาทปรากฏว่าในเดือนมิถุนาที่สมใจเขาเช่าเนี่ยเขาจ่ายเงินไปสามร้อยยี่สิบเจ็ดบาท ห้าสิบสตางค์หรือ สามร้อยยี่สิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ บาทคำถามคือสมใจใช้น้ำไปกี่ลูกบาศก์เมตร เพราะฉะนั้นข้อนี้สิ่งที่โจทย์ถามคืออยากรู้เลยว่าสมใจใช้น้ำเท่าไหร่ สิ่งที่โจทย์บอกมาบอกมาว่าเขาจ่ายค่าน้ำกับค่าบริการสามร้ ร้อยยี่สิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ บาท ค่าบริการ ยี่สิบ บาท แล้วก็ค่าน้ำเนี่ยลูกบาศก์ลิตรละ ลูกบาศก์เมตรละ ยี่สิบจุดห้า เพราะฉะนั้นขั้นตอนก็คือเราจะต้องเอาค่าน้ำทั้งหมดลบออกด้วยค่าบริการ เราก็จะได้ค่าน้ำจริงๆออกมา จากนั้นเมื่อเราลบเสร็จเราอยากรู้ว่าเราใช้ไปกี่ลูกบาศก์เมตร เราก็ไปคิดดูว่าหนึ่งลูกบาศก์เมตรเนี่ยเขาใช้ค่าบริการ ยี่สิบจุดห้า แสดงว่าเอามาหารต่อ เพราะฉะนั้นข้อนี้ประโยคสัญลักษณ์ก็คือเอามาลบกัน เอา สามร้อยยี่สิบเจ็ดจุดห้า ลบ ยี่สิบ พอลบเสร็จเราได้ค่าน้ำเพรียวๆแล้ว ได้ค่าน้ำจริงๆแล้ว เอาค่าน้ำจริงๆเนี่ยไปหารกับค่าน้ำต่อลูกบาศก์เมตร ก็คือหารด้วย ยี่สิบจุดห้าศูนย์ เท่ากับสี่เหลี่ยม เมื่อเราได้ประโยคสัญลักษณ์ เรามาเขียนสิ่งที่โจทย์บอก สิ่งที่โจทย์บอกเขียนย่อๆได้นะลูก เหมือนครูเนี่ย ครูเขียนย่อว่าการคิดค่าน้ำประปาของหอพักสำหรับผู้เช่าเนี่ยลูกบาศก์เมตรละ ยี่สิบจุดห้าศูนย์ บาท ค่าบริการห้องละ ยี่สิบ บาท เดือนมิถุนาสมใจเสียค่าน้ำประปาและค่าบริการเนี่ย สามร้อยยี่สิบเจ็ดจุดห้า บาท เริ่มต้นหาคิดก่อน หาคิดว่าค่าน้ำประปาไม่รวมค่าบริการเนี่ยเท่าไหร่ ก็คือเอา สามร้อยยี่สิบเจ็ดจุดห้า ลบ ยี่สิบ ได้ สามร้อยเจ็ดจุดห้า จากนั้นเดือนมิถุนาเนี่ยสมใจใช้น้ำไปกี่ลิตร เราก็เขียนเลยเอา สามร้อยเจ็ดจุดห้า หารด้วย ยี่สิบจุดห้าศูนย์ นะครับ หารเสร็จเรียบร้อยจะได้คำตอบคือ สิบห้า ลูกบาศก์เมตร จากนั้นก็ตอบครับ อตอบ สิบห้า ลูกบาศก์เมตร เห็นไหมครับว่าไม่ได้ยากเลยนะลูก สำหรับ อี พี นี้ของเดือนธันวานะลูก อี พี ที่แปด ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ แล้วก็เตรียมตัวสำหรับการเรียนแบบออนไซต์ คุณครูเนี่ยคิดถึงนักเรียนทุกๆคนแล้วนะครับ อยากให้นักเรียนป หก เนี่ยเรามาเรียนกันในห้องเรียนนะครับ เพื่อที่จะสรุปเนื้อหาแล้วก็เตรียมตัวสำหรับการเป็นนักเรียนมัธยม สุดท้ายนี้ในโอกาสนะครับ สิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครูก็ขออำนวยอวยพรนะลูกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นศาสนาใดก็ตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพุทธศาสนา อิสลาม หรือศาสนาคริสต์นะครับ ทุกๆศาสนาจงดลบันดาลให้นักเรียนของคุณครูรวมไปถึงผู้ปกครองนะครับ แล้วก็ทุกๆคนเนี่ยประสบแต่ผลสำเร็จสุขภาพอนามัยเนี่ยแข็งแรงโลดพ้นจากโพยภัยต่างๆนะครับ ทั้งโรคภัยไข้เจ็บปัญหา อุปสรรคต่างๆ และขอให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทุกคนพบเจอแต่สิ่งดีๆ สำหรับวันนี้ สำหรับ อี พี นี้ก็เอาไว้แค่นี้ ขอให้ทุกคนโชคดี มีความสุขต้อนรับปีใหม่ อย่าลืมมาตรการโควิด ยังต้องมีมาตรการนะลูก ใส่แมส ล้างมือ เว้นระยะห่าง ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีปีใหม่ครับทุกคน สวัสดีปีใหม่ครับผู้ปกครองทุกๆท่าน สวัสดีครับ